คือในจอเนี่ยต้องฟาดฟันกับวิวเนอะ
ครับ อืม
อ๋อใช่
จะมาแก้แค้นเอาให้เธอไม่มีตัวตนอยู่บนโลกนี้ให้ได้เข้าใจปะแต่ชีวิตจริงชอบวิววรรณรทมากนะ
อืม เออ
ใช่ก็ดู
ทำไงอ่ะ เกิดอะไรขึ้นไปโดนเขาตกยังไงคะ
คือก็เห็นพี่วิวแบบเล่นละครมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เขาเป็นคนที่ คือโอ๊ยเขาสวย <laughs> สวยแบบปฏิเสธไม่ได้ว่าสวยอะค่ะแล้วมองก็แบบเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแบบผมยาวแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบพอจะได้มาเล่นกับพี่วิวตอนได้ยินชื่อพี่วิวครั้งแรกคือแบบ
<laughs>
<gasps> แบบดีจังเพราะว่ารู้สึกว่า พี่เขาเป็นนักแสดงที่เก่งมากด้วยค่ะคือไม่ใช่แค่สวยน่ารักอย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็พอได้ร่วมงานจริงๆอ่ะเขาก็น่ารักมากๆแบบซื้อขนมมาให้ที่กองเอาอาหารมาหนูแบบเอ้ยวันนี้อยากกินเบอร์เกอร์ของพี่วิวจังอะไรเงี้ย
อื ม
อ่
เขาก็
เออใช่เขาทำร้าน
ส่ง
า
เบอร์เกอร์
เขาก็จะส่งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ
โอ้
ก็เป็นพี่ที่น่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ แต่เราต้องเกลียดเขามากนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ในเรื่อง
เออ
ก
ทำไงอ่ะ
็ เออ
เราไม่กลัวเขาใส่อะไรในเบอร์เกอร์หรอไม่ให้เรากินหรอ
โอ้
ฮะ อ๋ออันนั้นเบื้องหลัง
เอ้ยอันนี้พี่นุ้ยหรือเปล่า
เธอ อ่า
ล้อเล่น
นิชา
ล้อเล่น ล้อเล่น
สองดอกแล้ว
อันนี้แม่เอง
สองดอกแล้ว
พี่เปิ้ลขอเรื่องหนึ่งเจอนิชา
ภาคสอง
ภาคสอง
ซีซั่นสอง
จิตสะกดแค้น
ตัวบอสลาสบอส
อุ้ย
สามดอกนิชาสามดอกแล้วนะ3-0แล้วนะ
อุ้ย
<laughs>